ตกทั่วห้องเลยว่ะ <laughs> ตกทั่วห้องเลยดูดิ เรียบร้อย <laughs> หนียังไงพ้นถามก่อน เลือดลดทุกอนูขุมขน บั๊กปะเนี่ย แตกด้วย ไอ้สัตว์
อ่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูครับผม ตอนนี้เนี่ยช่องของผมเนี่ยก็มีช่องทางในการ live stream ด้วยครับ อ่า ก็ stream เรียกว่า อาจจะทุกวันในบางช่วง อาจจะ นานๆครั้งในบางช่วงครับ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ย เราว่างเยอะน้อยแค่ไหนครับผม เอ่อ ก็สามารถมากดติดตามกันได้ครับผม ชื่อช่องเนี่ย ก็นี่เลยครับ Nokranger ครับผม แล้วก็เดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้ง ทิ้งไว้ที่ เอ่อคำอธิบายใต้คลิปแล้วกันครับผม เอ่อ แล้วก็ อันนี้จะเป็นช่อง YouTube ของผมใช่ไหม สามารถมากดติดตามกันได้ครับผม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เอ่อ อันนี้ช่องทาง Twitch ครับ เอ่อ ก็มานั่งพูดคุยเมาท์มอยกันได้ครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการฟาร์มมอน การ พี วี อี หรือว่าเรื่องในเกม หรือว่าไม่ใช่เรื่องในเกมก็มานั่งพูดคุยกันได้ครับผม อ่าสวัสดีครับทุกคนก็เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำสถานที่ฟาร์มพื้นที่ใหม่ใน map ภูเขาหิมะแห่งนิรันดร์ครับผม ที่นั่นก็คือ เขาวงกตโมลล์เวกค์ครับ อ๋อ สถานที่ตั้งเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ครับผมอ่าสถานที่ตั้งนะอ่าสถานที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ที่นี่เนี่ยใช้เกียร์ค่อนข้างไปทางเยอะแล้วกันครับ เกียร์ที่แนะนำเนี่ยก็คือ สองแปดศูนย์ สาม เอ พี สองแปดศูนย์ ดี พี สามห้าศูนย์ อ่าประมาณนี้ครับ อันนี้คือแนะนำจากตัวเกมอะนะ อ่าจะประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ เอ็น พี ซี ที่ผมยืนอยู่ครับ ผู้จัดการฐานสำรวจครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถรับ quest รายวันได้ครับผม มีทั้งหมดสาม quest ครับ โดยเจ้าตัว quest รายวันเนี่ยจะให้ car part ทั้งหมด สามสิบ เม็ด แบ่งย่อยเป็นสาม quest ถูกไหม quest ละสิบ เม็ดครับ quest แรกเนี่ยจะให้ค่า monster ทั้งหมด สองพัน ตัว quest ที่สองจะให้ค่าหัวหน้า monster ทั้งหมด เจ็ด ตัว แล้วก็ quest ที่สามเนี่ยจะให้ค่าบอสตัวสุดท้ายของห้องสุดท้ายก่อนที่จะไปแลกของรางวัลนะครับ ทั้งหมดหนึ่งตัวครับ ก็คือให้ได้จบถึงบอสหนึ่งรอบอ่ะ ก็สามารถ ผ่าน quest ทั้งสาม quest แล้วครับ อ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของ item drop ครับผม อ่า เรามาดูในส่วนของ item drop ครับ เหมืองแร่เซเรคานครับ มัน drop คล้ายๆกับอ่าเนินเขาเซอร์เวียตัวเอ่อ เนี่ยเนี่ยมัน drop คล้ายๆกับไอ้ตัวนี้เลยนะแต่ว่ามันมีเพิ่มมานิดหน่อยอ่ามีเพิ่มมานิดหน่อย แต่ว่าที่เหลือมันก็แบบ drop คล้ายๆกันครับมี drop ไฟ drop ชิ้นส่วนไฟอะไรแบบนี้ครับ ก็เรียกว่าสถานที่ฟาร์มเนี่ยผมผมชื่นชอบส่วนตัวเลยนะเออรู้สึกฟาร์มแล้วมันสนุกดีครับผมเออรู้สึกฟาร์มแล้วมันสนุกดีแล้วก็ เอ่อคลิปนี้ครับคลิปนี้ อาจจะมีชัดบ้างแล้วก็ไม่ชัดบ้างนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะตัดในส่วนของ live stream มาด้วยครับเออแบบข้อมูลบางส่วนสำคัญอะไรแบบนี้ครับผมจะตัดจาก live stream มาด้วยอาจจะมีชัดบ้างหรือไม่ชัดบ้างก็ขออภัยไว้ก่อนแล้วกันครับผม ก็ในส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะแนะนำในส่วนของ mechanic ครับว่า เอ่อแต่ละตัวฟาร์มยังไง ต้องทำยังไงบ้างให้โอกาสรอดตายมากที่สุดเออ ประมาณนี้ครับ บอสหลบ skill ยังไง อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูครับ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นของรางวัลครับของรางวัลเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าในส่วนของไอตัว ตัวนี้ครับ เปลวไฟเกล็ดน้ำแข็งกับ เปลวเพลิงเกล็ดน้ำแข็งลุกโชน ลุกโชนเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามัน drop จาก monster ปกติหรือเปล่าครับเพราะว่าที่ผมเคยได้มาครับ อืมที่ผมเคยได้มานะจาก การฟาร์มเหมืองแร่เนี่ยผมได้จากการเปิดกล่องครับโดยการเอาอัญมณีหินโมเวกเนี่ยไปแลกครับผม อ่าโดยการเอาอัญมณีหินโมเวกไปแลกแล้วก็ได้กล่องของรางวัลมาแล้วก็เปิดครับมันก็จะสุ่มได้พวกนี้มาครับอ่าสุ่มได้มาได้หินดำได้คาพาร์ทได้เปลวเพลิงเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็มันมีโอกาสที่จะได้เปลวไฟเกล็ดน้ำแข็งเหมือนกันครับแต่ว่าโอกาสน่าจะน้อยแบบมากๆเลยครับผม เอ่อส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้ครับตอนที่ผมได้มาแค่ ไอชิ้นส่วนเล็กเท่านั้นเองครับผม เออ ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของการแนะนำครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ mechanic การฟาร์มแต่ละตัวครับว่ายากง่ายแค่ไหนครับผมไปครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ mechanic การฟาร์ม monster ครับ การฟาร์ม monster ของตัวเขาวงกตโมเวกเนี่ยจะฟาร์ม ไม่ค่อยยุ่งยากมากนักแต่ก็ ต้องมีวิธีในการฟาร์มนิดหน่อยในเรื่องของ ตัวหัวหน้าแล้วก็ตัวบอสสุดท้ายครับ แต่ตอนเราเข้ามาในห้องช่วงแรกครับห้องแต่ละห้องเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆถูกไหมอ่าฟาร์มไปเรื่อยๆครับ โดยจำนวนห้องสูงสุดที่เราจะต้องฟาร์มเนี่ยครับก็คือทั้งหมด สามสิบหก ห้องครับ ส่วนข้อมูลถามว่าผมหามาจากไหน ผมได้มาจากการถามเพื่อนๆที่เขาฟาร์มกันเป็นปาร์ตี้ครับอ่าเพื่อนๆที่เขาฟาร์มกันเป็นปาร์ตี้ แล้วก็เขานับห้องกันครับ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามสิบหก ห้องครับ อ่าแล้วก็ หลักๆเนี่ยจะมีตัวที่น่าสนใจอยู่ประมาณ สาม ตัวครับ สาม ตัวจะแบ่งเป็นมินิบอสที่จะ drop อ่าอัญมณีเขาโม อัญมณีโมเวกเนี่ยสองตัว อ่าสองตัว แล้วก็เป็นตัวบอสหนึ่งตัวในห้องสุดท้ายครับ นี่คือ mechanic หลักๆที่เราจะต้องสนใจนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเป็นเรียกว่า พื้นที่ครับเป็น mechanic พื้นที่ครับก็คือ หินเนี่ยมันจะตกในบริเวณห้องครับ อ่าหินมันจะตกในบริเวณห้อง เราก็ต้องหลบ เราก็ต้องแบบตีมอนบางส่วนเพื่อที่จะให้ตัวหินเนี่ยตกลงมาแล้วก็ทำ damage เบาๆนั่นเองครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ mechanic หินร่วงจากบน บน ผนังถ้ำก่อนละกันครับ ก็คือโพรงโมเวกครับ ไอ้เจ้าตัวโพรงโมเวกเนี่ยถ้ามันเกิดเนี่ยพยายามตีมันทุกครั้งครับที่มันเกิดหรือเราเห็นครับ มันจะมีแบบพื้นที่ซ่อนแปลกๆอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเราเห็นมันเนี่ยว่ามันเกิดเราต้องตีทุกครั้งครับ อันนี้จากที่ผมทดลองมานะ ก็คือจำนวนหินที่ตกเนี่ย จะน้อยลงและ damage ที่มันทำใส่เราเนี่ยจะเบาแบบเบาลงมากๆครับ เออจะเบาแบบเบาลงมากๆครับกลับกันครับ ถ้าเราไม่ตีไอตัวโพรงโมเวกเลยเนี่ย มันจะขึ้นแจ้งเตือนครับ ตรงกลางหน้าจอว่า ผนังถ้ำเอ้ยผนังเขาวงกต เริ่มสั่นสะเทือน อะไรประมาณนี้โพรงโมเวกเริ่มสั่นสะเทือนหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นกลางจอ แล้วก็ มันจะเริ่มมีหินตกใส่ครับ แต่ตั้งแต่ผมเริ่มตีเจ้าตัวโพรงโมเวกเนี่ย ทุกครั้งที่มันเกิด มันจะไม่มีตัวหนังสือแจ้งเตือนแบบนี้เลยครับ เออมันจะไม่มีตัวหนังสือแจ้งเตือนเลยว่า เอ่อโพรงโมเวกเริ่มสั่นสะเทือน แล้วก็มีหินตกลงมาครับ แล้วก็ส่วน damage เนี่ยมันจะเบาลงด้วยครับ ถ้าเราจะ กำจัดไอ้เจ้าตัวโพรงโมเวกไปครับผม อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ mechanic มินิบอสแล้วก็ในส่วนของ ตัวบอสครับผม อ่ะตัวแรกครับที่เราจะสังเกตได้ครับผมชื่อ ชื่อตัว monster เนี่ยจะชื่อว่ามูลัสโตครับ ส่วนชื่อขาวทางด้านบนเนี่ยจะชื่อว่านายพลครับ อ่าจะชื่อว่านายพล ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเรียกลูกน้องออกมาได้ค่อนข้างเยอะครับ อ่ามันจะขึ้นประกาศกลางจอเลยว่ามูลัสโตกำลังแบบ เอ่อป่วนเขาวงกตแล้วก็เรียกลูกน้อง เอ่อ muraska ออกมาครับ อ่าโดยเจ้าตัวนี้ครับจะมี skill วงแดงครับ ที่จะพุ่งไปทางด้านหน้าครับผมอ่าที่จะพุ่งไปทางด้านหน้า เราก็พยายามหลบแหละเออพยายามหลบนะครับ มันก็ตีแรงขึ้นอยู่กับเกียร์นะครับ อ่าพยายามหลบไว้ก่อนครับผม แล้วก็ไปตีทางด้านหลังมันครับ อ่านี่คือตัวแรกนะ โดยเจ้าตัวมินิบอสสองตัวเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือ ถ้าเราตีมันตายอะครับ มันจะ drop อัญมณีโมเวกที่เอาไว้แลกกล่องของรางวัลตอนสุดท้ายหลังจากที่เรากำจัดบอสครับผม อ่าทีนี้ตัวที่สองครับ ตัวที่สองตัวที่สองเนี่ยจะชื่อว่ามูลัสคาก่อเหล็กครับผม ชื่อ monster นะ แล้วก็บนหัวจะชื่อว่าหัวหน้าชุมชนหัวรุนแรงครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยความพิเศษมันก็จะคล้ายๆกับมูลัสโตเลยครับ ก็คือถ้าเราฆ่ามันตายอะครับ มันจะ drop อัญมณีโมเวกครับ อ่าเพื่อเอาไปแลกกล่องของรางวัลนั่นเอง เออแต่ตัวนี้เนี่ยไม่เก่งมากครับ มันก็แค่ตีแรงเฉยๆ เออ ตีแรงเฉยๆครับ ก็ในส่วนของการฟาร์มห้องทั่วไปเนี่ยจะประมาณนี้ครับผม หลบหินฟาร์มมอนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะผ่านไปจนถึงห้องถัดไปได้ครับ อ่า จนกว่าจะผ่านไปจนถึงห้องถัดไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ mechanic บอสครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ mechanic บอสครับว่าเป็นยังไงครับผม อ่า เรามาดูในส่วนของบอสครับผม ในส่วนของบอสเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดครับ มันจะขึ้นประกาศตรงหน้าจอว่าเขาวงกตโมเวกเริ่มสั่นไหวเพื่อที่จะปลุกเจ้าของเขาวงกตให้ตื่นขึ้นมาครับ พอมันประกาศแบบนี้เนี่ย monster ในพื้นที่จะหายไปครับ แล้วก็เราก็ไปคุยกับเจ้าตัวโพรงครับ เพื่อเข้าไปห้องถัดไปนั่นเอง พอเข้าไปห้องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องบอสเลยครับผม อ่า พอเข้าไปในห้องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องบอสเลยครับ โดยห้องบอสเนี่ยครับ เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นตัวบอสนอนอยู่ตัวเดียวเลยครับ ตรงกลาง อ่า อ่ะพอเราเข้ามาในห้องบอสครับผม เราก็จะเห็นบอสอยู่ตรงกลางเนี่ย กลางห้องชัดเจนเลยครับ แต่ช่วงแรกเราจะไม่สามารถตีบอสได้ก่อนครับ เพราะว่าเราจะต้องตี monster รอบข้างให้หมดก่อนครับผม อ่า จนกว่ามันจะขึ้นเลือดหลอดเลือดบอสให้เราตีนั่นเองครับ อ่า จนกว่ามันจะขึ้นหลอดเลือดบอสให้เราตี แล้วก็ในห้องเนี้ยสามารถปาร์ตี้กันได้ หรือไม่ต้องปาร์ตี้ก็ได้ครับ แล้วแต่เลยครับ มันอารมณ์คล้ายๆกับ field บอสครับ แค่คุณทำ damage คุณก็มีโอกาสที่จะได้ของรางวัลครับผม อ่า ให้คุณทำ damage ก็มีโอกาสที่จะได้ของรางวัลแล้วครับ อ่ะตัวบอสเนี่ยครับมันจะมีสองท่าครับท่าแรกมันจะส่งเสียงเตือนครับมันบอกว่าเบอร์เซเดสเริ่มส่งสัญญาณอันรุนแรงไปยังรอบบริเวณครับ เอ่อถ้ามันประกาศแบบนี้ครับมันจะมีหินตกลงมาครับอ่ามีหินตกลงมาเราก็พยายามหลบเฉยๆแต่อีกท่าหนึ่งครับจะเป็นท่าเอ่อเรียกว่า กึ่งกึ่งบังคับตายแล้วกันครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าต้องเลือดเท่าไหร่มันถึงจะยืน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 ตรงนี้ได้อะ เออ คือผมก็จะหลบตลอดครับอ่าผมก็จะหลบตลอดครับโดยการหลบเนี่ยเราสามารถ เอ่อแดดขึ้นมาหลบตรงทางขึ้นเพื่อที่เราจะไปแลกของรางวัลได้ครับ ก่อนที่มันจะโจมตีท่านี้ครับมันจะประกาศกลางจอว่า เบอร์เซเดสกำลังเตรียมการโจมตีอันรุนแรงอยู่ครับอ่าดูประกาศให้ดีครับดูประกาศให้ดีๆ ถ้าบอกว่าเบอร์เซเดสกำลังเตรียมการโจมตีอันรุนแรงอยู่เนี่ยให้หนีครับผมแต่ถ้าเป็นอีกคำหนึ่งเนี่ยให้เรา ยังตีมันได้แต่แค่หลบหินที่ตกลงมาครับ ท่านบอกว่าเบอร์เซเดสเริ่มส่งสัญญาณอันรุนแรงออกไปยังรอบบริเวณเนี่ย ก็ยังตีได้อยู่ครับอ่ายังตีได้อยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของ Mechanic Boss อ่าในส่วนของ Mechanic Boss ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับผม หลังจากเราฆ่าบอสตายครับเราก็จะมีเวลาประมาณสิบนาทีอ่าเราก็จะมีเวลาประมาณสิบนาทีครับให้เราไปแลกของรางวัลที่ ตัว เอ็น พี ซี ครับจะอยู่ทางด้านบนครับผมตัว เอ็น พี ซี โดยตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ คุยกับมันเพื่อส่ง quest ตอนเรารับ quest รายวันมาได้ครับ อ่าชื่อ เอ็น พี ซี ชื่อว่าโทรี่ครับมี เอ็น พี ซี ตัวเดียวเลยไม่ต้องสังเกตให้ยากครับเพราะมันมีตัวเดียว เอ่อเพราะมันมีตัวเดียว ก็ให้เรา คุยรับ quest แล้วก็แลกของรางวัลมาแล้วก็เปิดกล่องครับ ประมาณนี้ครับผม ก็จบกันไปแล้วครับในส่วนของ เรียกมันว่า dungeon แล้วกันครับผมขอเรียกมันว่า dungeon แล้วกัน ทำไมถึงเรียกว่า dungeon ครับเพราะว่าเราไม่สามารถ เปลี่ยนตัวละครแล้วตัวละครเรายังอยู่ที่เดิมในเขาวงกตได้ครับ เออ ถ้าเราเกิดเปลี่ยนตัวละครไปเนี่ยเรากลับเข้ามาที่ตัวละครตัวเดิมใช่ไหมมันจะเด้งออกไปหน้าดันครับ เออมันจะเด้งไปที่เหมืองเหมืองแร่ร้างเซเรคานสักอย่างอ่ะอ๋อ มันจะเด้งไปตรงนั้นครับ ทำให้ผมเรียกมันว่า dungeon แล้วกันครับ โดยจำนวนคนฟาร์มสูงสุดเนี่ยที่ผมเห็นมันเข้าไปได้นะก็คือหกคนครับ หกคน แล้วก็จำนวนห้องเนี่ยทั้งหมด สามสิบหก ห้องครับจำตัวเลขให้ดีๆนะ เออจำตัวเลขให้ดีๆครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม อ่ะทีนี้เราก็มาสรุปกันสักหน่อยครับผม อ่าเราก็มาสรุปกันสักหน่อยครับ ก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าสถานที่ฟาร์มที่นี้เนี่ยมันก็ดูคุ้มค่านะ ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบต้องแบบตีมอนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยแต่ผมกลับมองว่ามันออกจะสนุกดีครับ ฟาร์มมอนแบบเป็น wave เป็น wave ไปแล้วก็ไปเจอบอสสุดท้ายครับ มันมี feel แบบเออให้เราได้สู้กับบอสบ้างที่ไม่ใช่สู้กับแค่มอนกีกี้อย่างเดียวครับผม เออมันก็เลยทำให้การฟาร์มมอนแบบเนี้ยผมรู้สึกสนุกกับมันครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ย รบกวนฝากกดติดตามนิดนึงครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับสำหรับคนทำคอนเทนต์ครับผมเอ่อคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น life skill หรือว่า พี วี อี ครับ พี วี พี เนี่ยอาจจะไม่มีหรืออาจจะมี แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ไม่อาจจะไม่มีเนี่ยเพราะว่าผมไม่เก่ง พี วี พี ครับผมอ่าไม่เก่งเลยครับ ถึงแม้แบบจะฝึกมากแค่ไหนก็ไม่เก่งครับสำหรับ พี วี พี ครับ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปเทคนิคการฟาร์มเขาวงกตโมวิกครับอ่า